Happy birthday to you เป่าเป่าเป่า
เป่าเป่า
เป่าเป่าเป่า
สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 25 พฤศจิกาเป็นวันเกิดน้องซูกัสนั่นเอง เดี๋ยวคุณแม่นะคะจะเซอร์ไพรส์น้องซูกัสเองจะเป็นอะไรคะคุณพ่อจะเซอร์ไพรส์อะไรน้องซูกัสดี
อ้าว
นี่เลยเป็นมาสคอตด้วยป่ะคุณพ่อมาสคอตโอ้โห
ยักษ์นะ
คุณพ่อดู
เนี่ยคุณแม่
คุณแม่สั่งมาใหญ่มากค่ะพี่แบบเซอร์ไพรส์แบบสุดฤทธิ์นะคะได้เหมือนหน้าของคุณแม่ไหม
คุณแม่
เหมือนกันเลยนะคะ
เป็นหมีใช่ไหม
หมีเป็นหมีค่ะน้องซูกัสชอบนะคะพี่ๆคุณพ่อดู
เออเราต้องใส่
โอ้โห ต้องมีโครงหมีอะคุณพ่อ
เออ
โอ้โห แล้วมีชุดหมีอยู่ข้างในด้วยนะคะ
เราก็จะถือเค้กมานะ
ใช่ค่ะคุณพ่อจะเซอร์ไพรส์น้องซูกัส
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในเรา
เดี๋ยวคุณแม่ไปดูที่จัดงานกันดีกว่าค่ะ
ใช่ตอนนี้น้องสกัดไม่อยู่
น้องสุกัสค่ะออกไปซื้อข้างนอกซื้ออะไรกันไม่รู้คุณยายนะคะ
ซื้อเค้กซื้อเค้กเราหลอกไปนะ นี่ครับข้างใน โอ้โห โอ้โห นี่ ข้างในเราก็ทำสวยมากเลยนะนี่
บิบบับมากแล้วคุณพ่ออุ้ยเอาไปลูกโป่งติดข้างบนเลยนะคุณพ่อจะไม่หล่นลงมานะคุณพ่อดูสิ
สวยสวยนี่
มุมนี้ก็สวยนะคะ
เออ
เป็นมุมถ่ายรูป นี่มีของขวัญด้วย
ใช่นี่ของคุณพ่อพ่อคุณซื้อมานะ
แล้วก็มีม้านะคะยูนิคอร์นที่น้องสุกัสชอบแล้วก็มีมิกกี้เมาส์
ตรงนี้เขียนว่า Happy Birthday
ซูกัสนั่นเองนะคะ แล้วก็มีนี่คุณพ่อ
โถ
พ่อปโทมาร่วมของ Happy Birthday แล้วนะ น้องสุกัสชอบ Happy
อันนี้ที่
พ่อโทมากนะคะ
ทำไว้
แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมีเป็นแปะไว้รูปหัวใจดาวนะคะคุณพ่อแล้วก็มีลูกกวาดด้วยนะ
เดี๋ยวเราน้องดูน้องสุกัสมาถ้าน้องสุกัสมาจะเป็นยังไง
คือคุณแม่นะคะ ให้คุณยายไปซื้อเค้กแต่น้องสุกัสไม่เห็นเค้กนะคะ
ใช่
น้องสุกัสอยู่บนรถนะคะ มีแต่คุณยายไปซื้อนะคะ แล้วก็ปิดไว้นะคะ เค้กไม่ให้น้องสุกัสเห็นว่า
ใช่
เป็นเค้กอะไรนะคะ
เดี๋ยวน้องสุกัสมาปุ๊บจะต้องเห็นตรงนี้ก่อน
ใช่
จะดูว่าน้องสุกัสทำหน้ายังไง
ใช่ค่ะคุณพ่อ
ไปเราไปตัดมาเลย
ตอนนี้นะคะ น้องสุกัสมาแล้วคุณพ่อ
เดี๋ยวเราไปดูเซอร์ไพรส์กัน
นี่จอดรถกำลังจอดรถคุณพ่อ แอบคุณพ่อคุณพ่อออกมาก่อนคุณพ่อเร็ว เราปิดไว้ก่อนนะคะ เราจะปิดตรงบ้านไว้ก่อนไม่ให้คุณทรงสุกัสเห็นนะคะพี่ๆเห็นลางๆก็พอถึงว่าเห็นลางๆพอ
ไว้ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้โอเคพร้อมแล้ว
พร้อมและเข้าแผนการเรานะคะของพ่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ
น้องสุกัส
Hello Hello how are you
มาเร็วมาเร็ว
Hello โอ้โหดิ้นใหญ่เลยคุณพ่อ Hello
วันนี้เป็นวันลอยกระทง
เย้ ร้องเพลงลอยกระทงกันลูกโอ้โหกี้มาไกลเลยคุณพ่อ
ดีใจ
ลอยกระทงกับลูกลอย
ลอยกระทงก่อนร้องเพลงก่อน
ไอ้เงี้ยเป็นลอยกระทงแล้วคุณพ่อ
ใช่มาเร็วเร็ว
นี่เป็นวันเกิดน้องซูกัสนั่นเอง เดี๋ยวพาน้องซูกัสเข้าไปข้างในดีกว่า
มาเข้าไปดูข้างใน
เอาเลยเปิดประตูเปิดประตูเอง
ข้างในมีอะไรข้างในมีอะไร
ไปเลยอ้าวไป
ข้างในมีอะไรเปิดเปิดเปิด
เลยเซอร์ไพรส์ที่ของให้บูคุณพ่อดูรุนแรงมากโอ้โห โอ๊ย
ล้ม
เซอร์ไพรส์ล้ม
ยังไม่ทันนี่
เซอร์ไพรส์จนล้มเลยพี่เอาเข้าไปเลย
ว้าวเป็นไง สวย
ยิ้มใหญ่นะคุณพ่อ
ชอบไหมลูกชอบไหม
โอ้โหตีลูกโป่งก่อนเลยนะคะ
ชอบไหมชอบไหม ชอบไหมลูกนะ ดูเขายิ้มใหญ่เลยนะ
ชอบไหมคะ ชอบไหม ไอ้หยาไอ้หยานะคะไอ้หยาด้วยนะคะ
นี่เราเซอร์ไพรส์ขั้นที่หนึ่งนะโอ้โห
เลเวลพื้นฐานนะคุณพ่อยังไม่ถึงแบบขั้นเรามี3ขั้นคุณพ่ออันนี้คือขั้นแรกนะคะชอบไหมคะ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราต้องรอ
อันนี้คือซูกัสนี่ลูกซูกัส
นะ นี
อันนี้ Happy Birthday ซูกัสเดี๋ยวพูดกัน
่
ให้ซูกัสจับเอาไหนคะลูก
หยิบดึงให้ลูกอันหนึ่งก็ได้เลย
เอาไหนคะ
เอาสีชมพูไหมเอาสีชมพูนี่พ่อจับให้ว้าวเอามาติด
นี่เขาติดไว้นะคะพี่
<laughs> อ้าวมาติดไว้นะ
กันร่วงค่ะคุณพี่กันร่วง
กันไม่ให้หลุดลงมานะ
เอาอันนี้ก็ได้ลูกเอาอันนี้ก็ได้เอาลูกบอลก็ได้ลูก
นี่ นี่
ว้า
ชอบเลย
ว
ดูมีไม้ยูนิคอร์นด้วยนะมีไม้ยูนิคอร์นด้วย
น้องสุกัสปีนี้ก็3 ขวบเต็มแล้วนะคะพี่ๆ3
ใช
ขว่บเต็มแล้วนะคะ โอ้โหคุณพ่อดู
โอ้ย
จับใหญ่นะคะชอบมากนะคะ
เดี๋ยว เราไปรอเซอร์ไพรส์เป่าเค้กดีกว่านะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราต้องรอเซอร์ไพรส์นะพี่
ต้องรอลุงตั้มมาก่อน
ใช่คุณแม่ใส่หมีขั้นที่2นะคะเซอร์ไพรส์ขั้นที่
ใช่ก็มีพี่เลิฟซีนมาด้วยนะ
3 น้องสุกัสได้ยินนะคะพี่
ดูเขากำลังเล่นอยู่ ดูชอบไหมลูกชอบไหม
คุณพ่อของขวัญนี่เท่าน้องสุกัสแล้วคุณพ่อดูสิ
ชอบ นี่ดูของขวัญพ่อซื้อให้ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวเราแกะ
โอ้โหนี่โอ้โห
เดี๋ยวเราแกะโอ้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 
โอ้โห โอ้โห ชอบไหมคะลูก ชอบมากค่ะพูดเพราะๆลูก โอเค
ชอบทุกอย่างเลยใช่ไหม
เขาโทนก็ชอบด้วยนะคะ
นี่ดูเขาเดินด้วย
โอ้เดินทั่วคุณพ่อ
เดินทัวร์ชอบทุกอันเลย
present นะคะเจ้าหญิงนะคะคุณพ่อ Happy Birthday เจ้าหญิงน้อยนั่นเองนะคะของคุณแม่ของคุณพ่อแล้วก็พี่ๆด้วยนะคะ
สวยไหมสวยไหมชอบไหม โอเค
ชอบมากนะคะตอนนี้นะคะเราก็ครบกันหมดแล้วนะคะมี
ใช่
โอ้โหดีใจนะคะมีครบทุกคนมีนาแล้วก็มีแม่ทรายมาด้วยแล้วก็พี่เตตันแล้วก็พี่ซีนพี่ซีนอยู่ไหนอะ
อะไรอ่ะ
พี่ซีนอยู่นี่
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มาครบกันแล้วนะฮะตอนนี้
เราครบกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ แอบคุณพ่อแอบ
ดูนะเป็นยังไง
เราจะให้น้องซูกัสเล่นกับพี่ๆเขาไปอยู่ก่อนนะคะกับครอบครัวก่อนนะคะ
ใช่ใช่เล่น กับพี่ซีไปก่อนนะ ไปเร็ว
นะคะคุณแม่จะแต่งตัวนะคะพี่ๆนี่
นี่มีชุด
ไม่รู้คุณแม่ใส่ได้ไหมคุณพ่อ
อันนี้ชุดชั้นในอ่ะลองใส่กันเนี่ย
อะไรครับเนี่ยขนมปังเหรอใช่อะไรครับเนี่ย
เออ ใส่ได้ไหม ยากนะเนี่ย
กันนะคะ
สงสาร นะใส่ได้ไหมเนี่ย
ใส่แล้วออกไม่ได้
เออ โอเค
อะไรจะเล่นน้ำเหรอ
เออ
ได้แค่นี้นะคุณพ่อ
อย่างกับชุดชุดเกาะได้แค่นี้ครับ
คือไม่ต้องใส่ก็เป็นหมี่แล้วคุณพ่อเลย
แล้วก็ออกไปได้นะใส่เสร็จแล้วก็ออกไปได้
แค่นี้แหละพอละ
โอเคมาต่อไปใส่
เนี่ยใส่อะไรอ่ะ
ขาใส่ขา
ใส่รองเท้าก่อน
ต้องมีผู้ช่วยนะคะพี่ๆไม่งั้นคุณแม่ใส่ไม่ได้นะคะ
นี่ ใช่ชุดนี้ใส่ยากมากนะต้องค่อยๆใส่ทีละชิ้นนะ
ติดพุงคุณแม่หรือเปล่าไม่รู้นะคะเนี่ย นี่จริงๆคุณแม่ไม่ต้องใส่อันนี้ก็ได้นะคุณพ่อมันก็ดูอ้วนแล้ว
ใช่โอ้ดูหมีตัวใหญ่มากอะเนี่ยมีรองเท้าด้วยนะ
นี่คุณพ่อ
โอ้เนี่ยใส่เนี่ยอ๋อนี่ไง
พี่โน่เลย
ทำไม
ซิม
ใส่ไม่ได้นะฮะดู เกือบไม่ได้เกือบไม่ได้ ต้องแบบ
คุณแม่เหมือนแม่หมีนะคะพี่
ใช่ นั่นถึงคอสั้นนะนี่ คอแต่งดีกว่ามั้งเนี่ย ลองใส่
มันเป็นหมวกอ่ะ
อ๋อ
พ่อเห็นคุณแม่ไหมอ่ะ
เห็นไหมคุณแม่อะไรเห็นหรือเปล่า มองเห็นหรือเปล่า
มองเห็นค่ะ
อ๋อมองในช่องปากใช่ไหม
เห็นตรงช่องปาก
โอ้โหดูนี่ตัวใหญ่มากนะ โอ้โห
พ่อโอเคไหมอ่ะ
เดินได้ไหมล่ะไหนดูเค้กกันดีกว่ามาดูเค้กกันดีกว่าอ่ะ
ออกได้ไหม
เดี๋ยวดูเค้กกันสุกัสก็อยู่กับแม่ทรายนะกำลังเล่นกันอยู่ ยังไม่รู้นะว่าเราจะเจอมันเซอร์ไพรส์อะไรไปทางหน้าบ้านกันนะไปค่อยๆเดินไป
เราไปหน้าบ้านกันนะคะพี่
เซอร์ไพรส์ทางนู้นนะ โอ้โห
ออกประตูได้หรือเปล่าคะ
ดูลำบากมากได้ไหมเนี่ยติดประตูปะเนี่ย
เราเดินไปก่อน อะไรดูเหงื่อนะคะ
นี่กระสือเลยนะเดินไปเดินไป เดินไปหน้าบ้านนะเรามาแล้วครับหมีเราค่อยๆเดินค่อยๆเดิน จะหงายท้องก่อนไหมเนี่ยอ้าว หมี Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เอ้ามีหัวหลุดใส่ไม้ใส่ไม้ เอา ใส่ไม้ เร็ว
Happy birthday to you.
Happy birthday to you เป่าเป่าเป่า
เป่าเป่า
เป่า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 
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เป็นเด็กดีนะ
เป่าเป่าลูก
ลูกเป่าเลย
เอาเป่าลูกอ่ะ
แรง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 
แรงแรง
แรงแรง
เป่าแล้ว
แรง
เอาเป่าไหมเอาไหม
เอาไว้
กัดเก่ง
Birthday to you.
เอาเร็ว
อ้าว
Birthday to you.
กอดกับพี่หมีหน่อย
ก่อนพี่หมีหน่อยพี่หมีหน่อย
รักจังเลยพี่หมี พี่หมีอุ้มด้วยโอ้โหนี่เดี๋ยวพี่หมีโยกไปโยกมานะโอ้ลองพี่หมีหัวหลุดนะ เมื่อกี้พี่หมีหัวหลุดไปรอบนึง
คุณแม่ได้รู้เหงื่อป่ะ
คุณแม่เป็น
ตกมาเลยนะคะ
อ้าวอยากใส่เอง
ลูก
อยากใส่เองอ้าวเอาใส่
ใส่ใส่ใส่
หัว
เอาให้แม่ใส่ให้แม่ใส่หมวก
นึกว่าตัวเองจะใส่เอง
คือไม่กลัวนะคะพี่คือชอบนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาช่วยกันแกะของขวัญวันเกิดของคุณพ่อกันนะคะ
โอ้โหดีใจกรี๊ดดังมาก
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราจะแกะกันเลยอย่าเพิ่งนะคะเด็กๆรอก่อนอ่ะพี่จะตาช่วยกัน
เดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นอะไรนะ ให้ทายคืออะไร
มันคือกล่องอะไรน้องสุกัสคืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่ไม่รู้อ่ะ
ดูคุณพ่อดูหน้าดูหน้าพี่ตาช่วยกัน
ครับ
เป็นรถ
เฮ้ย
มันคืออะไรนะมันคืออะไรนะดูนะกรี๊ด
อะไร อ่ะโอ้โห โอ้ยกรี๊ดก่อนเลยนะคะ
กรี๊ดลั่นเลยนะ
รถ
รถ
ของฮาร์เบอร์โชว์
ใช่เหรอ
ใช่นี่
โอ้โห
พบประโช
คุณพ่อกลัวอะไรเนี่ย
อันนี้คือเป็นอะไรนะ
หอยาว
สถานีของพบประโช
อ๋อ
ใช่แล้วล่ะ
นั่นเอง น้องสกัดชอบเล่นรถนะฮะรถพบประโช
โอ้โหมีเสียงนะ
โอ้
เราต้องรีบเปิดนะคะพี่
เดี๋ยวเราแกะลองดูว่าเป็นยังไงนะ
นี่เรากดตรงเนี้ยวะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
เนี่ยมีเพลงด้วยตรงเนี้ยถ้ากดตรงเนี้ย
โอ้ ดูตื่นเต้นตื่นเต้น
ตอนนี้นะคะ คุณแม่นะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะภายในบ้านนะคะ ประกอบให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีค่ะเล่นยังไงคะพี่ตา
นี่ไง
อ่ะลองเลยค่ะลอง
นี่
นี่เขาจะมีสไลเดอร์เขามีสไลเดอร์นี่ก็เป็นหอคอย
อ๋อมีไรเดอร์ตรงนี้ด้วยนะคะพี่ๆลองเล่นดิลองไงคะเขาผู้ชมเล่นไง
สไลเดอร์มา อ๋อ
อันนี้ถูกใจรถโอ้
นี่ครับสไลเดอร์มา
เขาก็มีฐานประจำนะคะพี่ๆเห็นปะฐานเวลาออกไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะน้องสกัดชอบดูใช่ไหมคุณพ่อ
ตรงนี้ ไม่ต้องเราต้องเอารถมาจอดตรงนี้รถมาจอดตรงนี้นี่พอเรา
เอ้ยไม่ใช่
สไลด์มาใช่ป่ะก็กระโดดขึ้นรถเลย นี่
เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
น้องสุกัสชอบสุดๆเลยนะคะ
ไม่ใช่
คุณพ่อเขามาโทรใช่ไหมคุณพ่อ
นี่ ทำให้ดูเดี๋ยวเต
ใช่ใช่
ถูกใจมากเจ้าของมันเกิดนะคะพี่
ตันทำให้
คือโค้ช
ๆติดแอร์การ์ตูนคุณพ่อเขามาโทร
การ์ตูนเรื่องนี้ ดูทุกวันเลยนะ
ลองจะร้องเพลงได้คุณพ่อสุกัสลองร้องเพลง ฮอปโทฮอปโท
อ่ะครับ ร้องไงลูกเขาไปโชว์ร้องไงลูก
อ้าว
ฮะ
เอาแล้วสนใจไหม
โอเค
ไม่ร้องแล้วคุณพ่อ
นี่มันมีลิฟต์ด้วยนะเนี่ยขึ้นลิฟต์ตรงนี้นะเนี่ย
ใช่
มันมีเสียงนะคุณพ่อคุณไม่ได้ยินเสียงอยู่
ใช่ตรงนี้ก็เป็นหอคอยโอ้มีภัยแล้วพวกเราต้องไปช่วยกันแล้ว
เราไปแล้วฮอปโทช่วยเราด้วย
พบประโชพบประโช
ฮอปโทช่วยพี่หมีด้วยอ่ะฮอปโท
โย
พี่หมีไม่มีคอ
โย โยโย
และก็จบนะคะกับคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องสุกัสครบ3 ปีนั่นเองโหวันนี้น้องสุกัสมีความสุขมากๆเลยนะคะ และคุณแม่ก็เซอร์ไพรส์สำเร็จเลยนะคุณพ่อ ถ้าพี่ๆชอบนะคะ อย่าลืมไปพอน้องสุกัสด้วยแล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้น้องสุกัสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
เย
ย
้